บ้านหลังเนี้ยครับเขาจะปลูกนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกนะครับในช่วงเช้าเนี่ยจะรับแดดดีมากๆเลยแล้วก็ในช่วงของตะวันตกดินนะครับตรงด้านเนี่ยจะให้ร่มเงาได้ดีมากๆนะครับเขาก็จะวางผังเอาไว้สำหรับเป็นทั้งส่วนของตัวบ้านที่พักอาศัยแล้วก็มีมุมพักผ่อนหย่อนใจเอาไว้สำหรับเวลาที่ช่วงเวลาเย็นหรือช่วงเช้าเนี่ยครับออกมานั่งเล่นหน้าบ้านนะครับลมก็จะพัดเย็นๆแบบสบายๆนะครับก็จะมีบ่อน้ำที่อยู่บริเวณโซนด้านหน้านี้นะครับอันนี้เป็นจุดที่แบบลมเย็นเวลาที่พัดมาไอน้ำก็จะขึ้นตามมาด้วยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมบ้านพร้อมสวนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับอยากให้ลองพิจารณาในคลิปนี้ดูนะครับอย่างบริเวณจุดที่ผมยืนอยู่นี้ครับอันนี้จะเป็นสวนมะม่วงเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสวนมะม่วงเนี่ยปลูกเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์มากๆนะครับจนตอนนี้ครับสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับซึ่งตอนนี้เพิ่งจะเก็บเกี่ยวไปแล้วเสร็จนะครับผมเจ้าของเนี่ยเขาลงมือปลูกเองตั้งแต่ตอนต้นเล็กๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับก็จะคงสามารถให้ผลผลิตไปได้อีกหลายๆปีเลยทีเดียวนะครับนอกจากสวนมะม่วงนะครับที่หลากหลายสายพันธุ์ที่เราเห็นนะครับในนี้ครับเขายังคงจะปลูกเสริมๆมาอีกนะครับพวกไม้ผลหรือว่าต้นไม้ที่สามารถให้ผลผลิตในการเก็บเกี่ยวเก็บกินได้นะครับอย่างต้นไผ่เนี่ยครับเขาก็ปลูกไว้ตามแนวริมรั้วนะครับแล้วก็มีต้นมะขามมีต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็อย่างทุเรียนครับที่เพิ่งจะปลูกเสริมมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับต้องบอกว่าต้นเนี่ยเป็นแล้วนะครับสามารถที่จะคอยดูแลจนจะออกลูกนะครับซึ่งอันนี้จะต้องรอระยะเวลานิดนึงนะครับผมแล้วก็นอกจากเรื่องของพวกไม้ผลต่างๆนะครับที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงมีอีกหลากหลายที่อยู่ในนี้นะครับผมแล้วก็มีบริเวณโซนที่ปลูกไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้ประดับนะครับผมแล้วก็ในแปลงเนี่ยยังคงมีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าในเรื่องของการทำสวนเนี่ยน้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลยแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ในแปลงสามารถที่จะนำน้ำครับมาใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะครับก็จะประหยัดค่าน้ำเรื่องของน้ำประปาไปได้เยอะมากๆเลยนะครับในบริเวณส่วนนี้นะครับจะเป็นสวนมะม่วงที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมซึ่งตัวเจ้าของเองเนี่ยก็จำไม่ได้ว่าปลูกสายพันธุ์อะไรไปบ้างเพราะว่าพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็ซื้อแล้วก็มาปลูกมาปลูกอันนี้ลงทุนลงมือเองนะครับปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กๆจนตอนนี้สามารถที่จะให้ผลผลิตได้นะครับซึ่งเราเก็บเกี่ยวกันไปหลายรอบแล้วนะครับผมในแปลงแปลงนี้เลยนะครับนอกจากไม้ผลที่เป็นสวนมะม่วงแล้วเนี่ยก็ยังคงมีพวกมะพร้าวน้ำหอมมะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้นหม่อนมัลเบอรี่นะครับผมแล้วก็ยังคงมีไม้ผลอีกหลากหลายที่ปลูกเอาไว้ตอนนี้นะครับเราก็จะยืนอยู่บริเวณด้านโซนด้านหลังของบ้านนะครับซึ่งทางด้านเนี้ยครับเขาก็จะมีพวกมะนาวเสริมเข้ามามีต้นมะกรูดเสริมเข้ามานะครับซึ่งจะเป็นพวกพืชผลที่สามารถนำมาใช้ประกอบกิจวัตรประจำวันทำกับข้าวได้อะไรได้นะครับผมทางด้านบริเวณด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับเราจะมีทางเข้านะครับซึ่งทางเข้าเนี่ยอันนี้เป็นถนนในแปลงที่ดินของเราเองนะครับก็ขับรถเข้ามาเนี่ยมาจนถึงด้านบริเวณของตัวบ้านได้เลยนะครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ครับเวลาที่เรามองมาเนี่ยเราจะมีพวกไม้ใหญ่นะครับที่เจริญเติบโตมาเนี่ยจนสูงใหญ่เนี่ยอายุหลายปีแล้วแล้วก็ให้ร่มเงาเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับผมบริเวณด้านหน้าบ้านของเราตรงด้านโซนเนี่ยครับอันนี้ก็จะมีบ่อน้ำด้วยนะครับซึ่งเวลาที่เราจะใช้เรื่องของการเอาไปทำการเกษตรไปรดน้ำต้นไม้ในสวนของเราเนี่ยเราก็ใช้น้ำจากในบ่อได้เลยแล้วก็ในบ่อน้ำของเรานะครับก็จะมีปลานะครับที่ปล่อยเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับตัวบ้านเนี่ยได้หน้าบ้านนะครับที่กว้างมากๆเลยซึ่งบริเวณส่วนของหน้าบ้านนี้นะครับอันเนี้ยสามารถที่จะเอารถเข้ามาจอดได้บนพื้นคอนกรีตนะครับสามารถจอดได้ถึงสองคันนะครับและนอกจากบริเวณของส่วนหน้าบ้านนี้ที่เราจะใช้จอดรถแล้วนะครับเขาก็จะมีจุดจอดรถด้านข้างนะครับที่เสริมขึ้นมาอีกนะครับบริเวณโรงเรือนเพาะชำนะครับซึ่งอันเนี้ยสามารถจอดได้อีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็มีพื้นที่ศาลาที่ไว้สำหรับการนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับในช่วงบริเวณเนี่ยถือว่าร่มมากๆแล้วก็ยังคงเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับตัวน้ำอีกต่างหากนะครับผมก็จะทำให้มีลมพัดเย็นๆขึ้นมานะครับตลอดเวลาเลยในส่วนของบริเวณของบ้านนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยได้กว้างถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับบ้านนะครับข้างในจะมีบริเวณของห้องนั่งเล่นนะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับแล้วก็มีจุดเชื่อมต่อนะครับกับตัวห้องนอนเนี่ยอีกสองห้องนอนนะครับผมแล้วก็จะมีพื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่แต่งตัวหรือว่าไว้สำหรับตู้เสื้อผ้านะครับก็จะทำให้ในห้องนอนเนี่ยมีพื้นที่กว้างขึ้นอีกแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นส่วนของห้องครัวซึ่งบริเวณของห้องครัวเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำแยกออกมานะครับแล้วก็จะมีประตูเนี่ยครับไว้สำหรับปิดเปิดกั้นกลิ่นเพื่อไม่ให้เข้าไปรบกวนภายในตัวบ้านบริเวณส่วนของห้องครัวครับจะเป็นพื้นที่ที่โล่งนะครับทำให้มีลมเนี่ยพัดโฟอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ในส่วนของห้องครัวนะครับจะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับผมแล้วถัดมาจากตัวส่วนของห้องครัวนะครับพื้นที่ติดกันเลยเนี่ยก็จะมีห้องเก็บของนะครับไว้สำหรับการที่เราจะเก็บของที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าเก็บของพวกทำการเกษตรนะครับและสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเราสามารถที่จะออกมาจากส่วนของห้องครัวได้เพราะว่าเขาทำประตูแยกไว้สำหรับการเดินเข้าเดินออกโดยที่ไม่ต้องผ่านห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่นได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำอาหารเสร็จนะครับเราอยากจะเอาพวกของขนม กรุบกริบนะครับหรือว่าอยากจะเอาข้าวเนี่ยครับมานั่งทานกันนะครับก็บริเวณโซนเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่สำหรับกิจกรรมในครอบครัวได้เลยนะครับในขณะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็ลมพัดมาตลอดเวลาถือว่าเย็นมากๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านหน้าของบ้านบ้านหลังเนี่ยครับเขาจะปลูกนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกนะครับบ้านหลังนี้ต้องบอกว่ามีความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาได้ติดกล้องวงจรปิดอยู่นะครับในขณะที่เรากำลังถ่ายทำเนี่ยครับกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ยังคงบันทึกภาพของเราอยู่นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการความพร้อมในการที่จะหิ้วกระเป๋านะครับแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับพื้นที่บริเวณของบ้านทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับสี่ไร่สามงานกับอีกสี่สิบตารางวานะครับโดยที่พื้นที่ด้านหน้านะครับจะอยู่ทางด้านฝั่งของทิศตะวันตกที่ติดกับถนนลูกรังนะครับมีทั้งสวนรวมถึงตัวบ้านด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรนะครับราคาขายนะครับครับวันนี้ให้เป็นราคาพิเศษเลยสำหรับคนที่ดูในคลิปนี้นะครับเพียงแค่สามล้านบาทเท่านั้นตั้งอยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีแล้วก็มีในเรื่องของการเดินทางเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยเพราะว่าของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับเพียงแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นขับเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับสองร้อยเมตรแรกเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางแล้วพอสิ้นสุดถนนลาดยางนะครับอีกสองร้อยเมตรเนี่ยจะเป็นถนนลูกรังมาจนถึงด้านหน้าแปลงที่ดินแต่อีกไม่นานนะครับก็จะมีการพัฒนาเรื่องของถนนนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเลยแล้วแถมนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็ยังคงอยู่ใกล้กับตลาดจอมบึงนะครับเพียงแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นและสำหรับโรงพยาบาลนะครับจะเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชก็เพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นจากขนส่งสายใต้ใหม่มาจนถึงบ้านหลังนี้นะครับระยะการเดินทางเนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นว้าวถือว่าดีมากๆเลยนะครับคนที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อกับทางเราได้เลยนะครับทีมงานทำเลดีนะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ตามใต้ล่างนี้แล้วหรือว่าอยากจะ add ไลน์นะครับมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับก็สามารถ add ได้ตามข้างล่างเลยนะครับเป็น ไลน์ Page Official หรือจะใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ตอนนี้ทีมงานขึ้นให้แล้วนะครับผมครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนครับที่อยากจะได้บ้านลักษณะประมาณนี้ที่อยู่ในเขตของ ใกล้กับกรุงเทพนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านสามารถกดติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนครั้งถัดไป สามารถกดกระดิ่งนะครับเพิ่มเติมนะครับท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆนะครับเผื่อมีแปลงไหนนะครับที่โดนใจแล้วอยากจะเป็นเจ้าของนะครับผมนัดเข้ามาชมกันสำหรับวันนี้ผมณัชนนท์นะครับและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย